เรือบรรทุกน้ำมันเบลล่าวันของรัสเซียที่สหรัฐยึดได้นั้นบรรทุกทองคำ หนึ่งจุดห้า ตันเงินสดและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สำคัญสำหรับโดรนทางทหารรัสเซียนั่นหมายความว่าเรือลำนี้ทำหน้าที่ทั้งขนน้ำมันเถื่อนและขนอุปกรณ์ทางทหารเงินสดทองคำกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ไม่ยอมให้ตรวจค้นจนรัสเซียต้องเข็นเรือดำน้ำมาคุ้มกัน ถล่มหนักสี่เรือบรรทุกน้ำมัน สิบสอง วันทำลายเรดาร์ สิบเอ็ด ระบบปูตินเจ็บหนักวงจรน้ำมันพังทั้งระบบ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะท่านผู้ชมครับปฏิบัติการยึดเรือบรรทุกน้ำมันติดธงชาติรัสเซียเบลล่าวันท่านผู้ชมครับที่หน่วยยามฝั่งของสหรัฐนี่แหละครับไล่ล่ามาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมนะครับท่านผู้ชมครับ เรือลำนี้ไม่ยอมให้หน่วยยามฝั่งของอเมริกาขึ้นตรวจค้นนะครับจนรัสเซียนี่แหละครับพยายามที่จะส่งเรือดำน้ำมาคุ้มกันท่านผู้ชมครับแต่ดูเหมือนว่ามันมาไม่ทัน ฝ่ายอเมริกาสามารถขึ้นยึดเรือลำนี้ได้ก่อนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับดูเหมือนมันเกิดขึ้นในพื้นที่ไอร์แลนด์ตอนเหนือนักวิเคราะห์หลายฝ่ายก็มีความเห็นตรงกันนะครับว่าเรือลำนี้ท่านผู้ชมครับมันไม่ธรรมดาท่านผู้ชมเพราะมันเป็นเรือเปล่าๆที่ไม่ได้บรรทุกน้ำมันแต่ทำไมมันไม่ยอมให้ตรวจค้นนะครับและมันพยายามที่จะหนีไปจนรัสเซียต้องส่งเรือดำน้ำนี่เลยครับพยายามที่จะมาคุ้มกันช่วยเหลือผลสุดท้ายมันปรากฏท่านผู้ชมครับภายหลังการตรวจค้นหลังจากที่ยึดเรือได้นี่นะครับ เรือบรรทุกน้ำมันเปล่าลำนี้ของรัสเซียมันบรรทุกทองคำ หนึ่งจุดห้า ตันท่านผู้ชมรวมถึงเงินสดนะครับและก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สำหรับในการ ปฏิบัติการผลิตโดรนทางทหารของรัสเซียนั่นหมายความว่าเรือลำนี้นี่นะครับมันทำหน้าที่ทั้งเป็นเรือขนส่งน้ำมันและก็ขนส่งอุปกรณ์ทางทหารเงินสดทองคำพร้อมๆกันกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่มันไม่ยอมให้หน่วยยามฝั่งสหรัฐอเมริกาตรวจค้นซึ่งมันก็คือหน่วยงาน ยามฝั่ง ดี อี เอ นี่แหละครับซึ่งดูเหมือนมันกลายเป็นสิ่งกฎหมายซึ่งมันก็เห็นนะครับว่าบทบาทของเรือเหล่านี้นี่นะครับที่มันหลีกเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรของรัสเซียโดยการขนส่งน้ำมันที่ถูกคว่ำบาตรสนับสนุนเครือข่ายที่ผิดกฎหมายนำไปสู่การยึดเรือภายใต้กฎหมายของรัฐบาลกลางในหามหาสมุทรแอตแลนติกเหนือใกล้ๆกับไอร์แลนด์ซึ่งมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับเกาะกรีนแลนด์นะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เกาะที่อเมริกาต้องการที่จะนำมาอยู่ในความครอบครองเพื่อที่จะทำนะครับนำฐานทัพขนาดใหญ่มาวางกำลังในพื้นที่แถบนี้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่อ่อนไหว อยู่ใกล้กับรัสเซียและรัสเซียก็เคลื่อนไหวทั้งเรือนะครับดำน้ำเรือขนส่งเรือพาณิชย์ต่างๆรวมรวมถึงเรือรบต่างๆด้วยเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่ดูเหมือนเป็นพื้นที่ความขัดแย้งชัดเจนมากขึ้นขณะที่สถานการณ์ของเรือบรรทุกน้ำมันนะครับเรือเงาต่างๆอื่นๆนี่แหละครับปัจจุบันมันต่างหันมาติดธงชาติรัสเซียมากขึ้นนะครับเพื่อรับความคุ้มครองจากรัสเซีย ขณะที่รัสเซียเองเลยครับก็ประกาศยึดเรือบรรทุกน้ำมันของทางฝั่งอเมริกาตะวันตะวันตกเพื่อเป็นการตอบโต้ด้วยขณะที่เรือบรรทุกน้ำมันที่เหลือนี่เลยครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้มันก็ลอยคออยู่กลางทะเลมีรายงานนะครับว่าตอนนี้มันมีเรือบรรทุกน้ำมันนี่แหละครับหลายลำแม้จะมีน้ำมันเต็มเรือแต่มันหาคนซื้อไม่ได้ท่านผู้ชมมีการรายงานนะครับว่าเรือบรรทุกน้ำมันรัสเซียมากกว่าสิบสองลำนี่แหละครับมันลอยเคว้งอยู่กลางทะเลหลังอินเดียลดการซื้อน้ำมันลงเพราะว่ากลัวผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรของทรัมป์นี่แหละครับมันแสดงให้เห็นนะครับว่าการเอาจริงเอาจังของทรัมป์เนี่ยแหละครับตอนนี้หลายฝ่ายขยาดแล้วแหละครับไม่กล้าที่จะไปลองดีเพราะว่าการไปลองดีกับทรัมป์เนี่ยแหละครับดูเหมือนว่าไม่คุ้มท่านผู้ชมครับ มีรายงานจากหน่วยวิเคราะห์ทางเรือการขนส่งทางเรือของสำนักข่าวบลูมเบิร์กเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาเขาระบุนะครับว่าการส่งออกน้ำมันดิบของรัสเซียติดค้างอยู่กลางทะเลมันมีมากขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่ามอสโกนี่แหละครับพยายามอย่างหนักเหมือนกันที่จะกลับเข้าสู่ตลาดอินเดียนะครับโดยส่งเรือบรรทุกน้ำมันนี่แหละครับไปอรอที่จะขายให้กับอินเดียส่งผลให้เรือบรรทุกน้ำมันหลายสิบลำนี่แหละครับมันจอดนิ่งโดยไม่มีผู้ซื้อที่ยืนยันชัดเจนปัญหาคอขวดเกิดขึ้นเนื่องจากโรงกลั่นในอินเดียถอนตัวจากการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียโดยบริษัทที่ถูกคว่ำบาตรนี่แหละครับทำให้สินค้าต้องค้างอยู่นานหลายสัปดาห์นอกชายฝั่งทั้งฝั่งโอมานทะเลอาหรับรวมถึงมันใกล้กับประเทศจีนด้วยตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมมาแล้วนะครับภายหลังที่ทรัมป์นี่แหละครับปิดกั้นนะครับผู้ซื้ออย่างหนักโดยการกดดันผู้ซื้อนี่แหละครับทำให้ผู้ซื้อตอนนี้ไม่กล้าที่จะซื้อน้ำมันรัสเซียแล้วท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันดูเหมือนว่าหายนะที่เกิดขึ้นกับกองเรือเงากองเรือบรรทุกน้ำมันรัสเซียนี่แหละครับมันก็ไม่หยุดหย่อนท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มันมีรายงานนะครับว่าเรือบรรทุกน้ำมันที่บริหารจัดการโดยบริษัทสัญชาติกรีกสี่ลำถูกโดรนของยูเครนนี่แหละครับโจมตีใกล้กับท่าเรือทะเลดำของรัสเซียขณะที่เรือสี่ลำนี่แหละครับมันกำลังมุ่งหน้าไปบรรทุกน้ำมันดิบจากคาซัคสถานซึ่งก็ต่อท่อมาที่สถานีขนส่งน้ำมันในทะเลดำการขายน้ำมันของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบหก นี่แหละครับมันถูกกระทบอย่างหนักทั้งเรือบรรทุกน้ำมันเงานะครับถูกตรวจค้นถูกจับกุม เรือบรรทุกน้ำมันที่มีน้ำมันนี่แหละครับที่ตอนนี้ก็อเต็มอยู่ในทะเลขายไม่ได้นะครับการเข้าไปบรรทุกน้ำมันในท่าขนส่งมันก็ถูกโจมตีอีกตอนนี้รัสเซียถูกกดดันอย่างหนักทั้งจากอเมริกาและยูเครนจนรัสเซียนี่เลยครับต้องเข็นทั้งเรือรบเรือดำน้ำนี่เลยครับซึ่งต่อไปคาดหมายนะครับว่าไอ้ทั้งเรือรบและเรือดำน้ำต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันอาจจะกลายเป็นเป้าโจมตีของโดรนยูเครนลองคิดดูนะครับว่าถ้าเผื่อเรือดำน้ำมันโผล่ขึ้นมาเพื่อจะคุ้มกันกองเรือเงาต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันไปจ้าเอ๋กับโดรนที่ห้อยระเบิดมาเนี่ยแหละครับหย่อนระเบิดลงสักลูกสองลูกตรงธงปล่อมที่มันกระโดงเรือขึ้นโผล่ขึ้นมาเนี่ยแหละครับรับรองดูไม่จืดท่านผู้ชมเรือดำน้ำรัสเซียมันอาจจะได้ดำน้ำครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้โผล่ขึ้นมาอีกหลังจากโดนระเบิดราคาลูกละไม่กี่หมื่นนี่แหละครับมันไปทำความเสียหายกับเรือดำน้ำลำหนึ่งลำหนึ่งมันก็สี่ร้อย ห้าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐดูไม่จืดเลยครับท่านผู้ชม ในขณะเดียวกันโดรนภาคพื้นดินของยูเครนมันก็ทำลายเรดาร์ของรัสเซียไม่หยุดไม่หย่อนเช่นกันท่านผู้ชมมันมีรายงานนะครับว่าเมื่อวานนี้สิบสองมกราคม โดรนโจมตีของกองทัพยูเครนนี่แหละครับได้ทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียได้สามระบบบนแนวรบซาโปริเซียและโดเนตซึ่งมันก็ได้แก่เรดาร์ พี สิบแปด Prima นี่แหละครับหนึ่งระบบนะครับระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานทอได้อีกหนึ่งระบบนะครับระบบปืนต่อต้านอากาศยานหรือว่าขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานทางกัสกาเนี่ยครับได้อีกหนึ่งระบบการโจมตีดำเนินการโดยกองพลน้อยเนเมซิสที่สี่หนึ่งสองโดรนใช้โดรน เอฟ พี สอง นี่แหละครับซึ่งเป็นโดรนระยะกลางนะครับระยะทำการมากกว่าร้อยกิโลเมตรนี่แหละครับโจมตีเป้าหมายในแนวหน้าซึ่งมันติดหัวรบมากกว่าสิบกิโลกรัมอาจจะถึงร้อยกิโลกรัมในระยะโจมตีที่ไม่ไกลมากนักนะครับนี่ถือว่าเป็นการทำลายระบบเรดาร์ป้องกันภัยอากาศของรัสเซียหน่วยที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเกิดขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบสองมกราคมที่ผ่านมาเท่านั้นเองนั่นหมายความว่า สิบสอง วันนี่แหละครับไปทำลายเรดาร์ได้แล้วถึง สิบเอ็ด ระบบในหลายพื้นที่ทั้งไครเมียพื้นที่ยึดครองนะครับโดเนตลูฮันเคอร์ซอนซาโปริเซียนี่แหละครับพื้นที่เหล่านี้รัสเซียพยายามที่จะนำเรดาร์มาวางกำลังป้องกันนะครับหลักๆก็คือป้องกันการโจมตีจากเครื่องบินของรัสของเอ่อของยูเครนนี่แหละครับซึ่งมันก็จะมีทั้งมิก ยี่สิบเก้า เอฟ สิบหก นะครับซู ยี่สิบเจ็ด ต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งการโจมตีระบบเรดาร์นี่แหละครับมันทำให้เครื่องบินของยูเครนสามารถมาปฏิบัติการได้พื้นที่ในแถบลึกมากขึ้นขณะเดียวกันเรดาร์ต่างๆเหล่านี้ในเรื่องของการจัดการหรือว่าในการสอยไอ้อย่างโดรนของยูเครนดูเหมือนมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะนั้นรัสเซียจะนำพยายามมาวางกำลังเพื่อสะกดดัน ทางฝั่งของยูเครนมากกว่าไม่ให้โจมตีด้านลึกจากเครื่องบินรบต่างๆแต่ด้วยกันตัวมันเองตัวเรดาร์เองนี่แหละครับมันก็ไม่วายเพราะว่าทุกครั้งที่มันเปิดระบบนี่แหละครับการจับสัญญาณได้จากเครื่องบินนะครับการหาข่าวต่างๆนี่แหละครับมันจะกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตียูเครนก็ไม่ยอมให้รัสเซียนำเรดาร์มาวางกำลังไว้แถบนี้เหมือนกัน และสำหรับเช้าวันนี้ท่านผู้ชมครับการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนมันก็ยังดำเนินการต่อไปแผนที่การแจ้งเตือนจากสื่อรัสเซียมันระบุนะครับว่าตอนนี้โดรนยูเครนกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่รัสเซียนะครับหลายพื้นที่นะครับซึ่งมันก็เป็นแบบนี้ทุกวันทุกวันการโจมตีเน้นหนักในเรื่องทางด้านภาคใต้นะครับพื้นที่ยึดครองรวมถึงคลังน้ำมันโรงกลั่นที่อยู่รายรอบพื้นที่ใกล้ๆยูเครนนี่แหละครับซึ่งมันก็ยังมีเป้าหมายที่ยังไม่ถูกทำลายอีกเป็นจำนวนมากการปฏิบัติการของโดรนของยูเครนมันจึงมากเป็นเงาตามตัวท่านผู้ชมครับสถานการณ์การใช้งานโดรนของยูเครนในปี สองพันยี่สิบหก นี่แหละครับดูเหมือนว่าปริมาณการใช้โดรนยูเครนโจมตีรัสเซียมันมากกว่ารัสเซียใช้งานแล้วท่านผู้ชมยูเครนดูเหมือนว่าสถานการณ์ปีนี้เนี่ยครับปริมาณโดรนของยูเครนที่โจมตีรัสเซียนะครับดูเหมือนมันตรงกันข้ามกับที่รัสเซียจะโจมตียูเครนแล้วแหละครับความเสียหายของรัสเซียมันจึงมากมายมหาศาลเกิดขึ้นทั้งบนบกทั้งในทะเลท่านผู้ชมไปตรงไหนตอนนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียนะครับสถานการณ์ไม่ดีท่านผู้ชมสงครามปี สองพันยี่สิบหก หนักครับท่านผู้ชมครับสำหรับปูตินในการทำสงครามปีนี้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ